เอาแล้วใช่ไหม
แค่นี้ไม่ให้กู
เอาทีนี้ก็จะเป็นสามข้อนะครับที่ เหลืออยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีโจทย์ตอนนี้ก็เดี๋ยวอ่าน เราฟังไปด้วยนะครับ สำหรับข้อแรกจงหาความถี่ของส้อมเสียงสองอัน ฮะ ไม่มีครับที่เป็นเขียนไว้สามข้อไง หาหาความถี่ส้อมเสียงสองอันนะครับซึ่งทำให้เกิดบีทสามและความถี่ที่ได้รับขณะนั้น สองร้อย เหมือนกันนะ บีทสามความถี่ที่ได้รับสองร้อย แสดงว่า ข้อแรกนะครับข้อแรกข้อมูลที่โจทย์ให้มา ความถี่ที่ได้รับหรือว่าเราได้ยินนะ ความถี่ที่ได้รับหรือว่าเราได้ยินจะมีค่าอยู่ที่สองร้อยเฮิรตซ์ และ บี เอฟ บี นะครับ เอฟ บี
ซูมยัง
อะไร
ซูมทำไม มันเห็นอยู่
ทาย นะเนี่ยกระไดเนาะ
หน่วยอย่ามากวนได้ไหม
เอฟบี ข้างหลังข้างหลังครับ เอฟ บี นะครับบีที่ ทราบตอนนี้ก็คือสาม มีข้อมูลอยู่สองอย่าง นะครับมีข้อมูลอยู่สองอย่างแต่โจทย์ถามหา ส้อมเสียงทั้งสองอัน หาส้อมเสียงทั้งสองอันนะครับโดยกำหนดว่า ส้อมเสียงอะไรนี่ โอ้ ส้อมส้อมเสียง B ความถี่น้อยกว่า A นะครับ ส้อมเสียง B เพราะนั้น F ของ B จะต้องน้อยกว่า F ของ A นี่คือข้อแม้ทั้งหมดที่โจทย์ให้ คราวนี้จะหายังไงนะครับคราวนี้จะหายังไง เมื่อทราบความถี่ที่ได้ยิน ความถี่ที่ได้ยินมีสมการว่า ความถี่ที่ได้ยินมีสมการว่า F ที่ได้ยินมีสมการว่า ที่สรุปไว้
F F
F
F หนึ่งส่วนบวก
หนึ่งบวก F สองส่วนสอง
F สอง สองนั่นไง
เมื่อ F ได้ยินเป็นสองร้อยใช่ไหม แสดงว่า F หนึ่งบวก F สองหรือ F A บวกกับ F B ก็ต้องเป็นสี่ร้อยใช่ไหม สี่ร้อยนะย้ายขึ้นนะ ตอนนี้ติดทั้ง เอฟ เอ และ เอฟ บี ยังไงมันก็หาไม่ได้ ติดไว้ก่อนเป็นสมการแรก นะครับติดไว้ก่อนเจอสมการไหนก็ตามที่มันค้างสองตัวแปร ยังไงมันก็หาคำตอบไม่ออกเพราะนั้นเราจะต้อง ติดไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่งต่อไปในส่วนที่สองทราบ เอฟ บี เท่ากับสาม เอฟ บี เท่ากับสามนั่นหมายความว่า เอา F ไหนตั้งนี่
เอฟ เอ
เอา A หรือ B ตั้ง A หรือ B ตั้ง A ลบ เอฟ บี เพราะ เอฟ เอ มากกว่าและ เอฟ บี น้อยกว่าออกมาจะไม่ติดลบใช่ไหม และรู้ว่า เอฟ บี เท่ากับสาม เดี๋ยวเขียนสลับข้างให้ก็ได้เลย เพราะนั้น เอฟ เอ ลบ เอฟ บี เท่ากับสาม ค้างสองตัวแปรเหมือนกันค้างทั้ง A และทั้ง B ก็จะเป็นสมการที่สอง แล้วก็เอาหนึ่งกับสองมา เอาหนึ่งกับสองมาทำไงกันดี
ลบ
ลบก็ได้
หาร โอ้ย
หารได้ไหม ไม่ได้มันก็จะค้างเหมือนเดิมได้ตอนนี้คือ
ลบ
ลบกับบวกอ่าลบกับบวกเพราะนั้นเราจะเอาหนึ่งมาบวกกับสองแล้วกันนะ
ครับ
พอบวกกันแล้ว กลายเป็น สอง เอฟ เอ ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เป็นไง
ลบ ลบ
สอง
สอง เอ บี
เอฟ บี เป็นบวกอันนี้ เอฟ บี เป็นลบหายไปพอดี หายไปนะ เหลือ สี่ร้อยสาม
สี่ร้อย
เพราะฉะนั้น เอฟ เอ จะมีค่าเท่ากับ
สี่ร้อยสามหารสอง
สี่ร้อยสาม
หารด้วยสองได้
สองร้อย
สองร้อย
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า เฮิร์ต
อีกแล้วเหรอ
ตอบแล้วตัวนี้แล้ว เอฟ บี ล่ะเท่าไหร่
เอฟ บี ก็
ก็ เก้าสิบแปดจุดห้า
หืม
หารอีกแล้วครับ
เอฟบีเท่าไหร่ เก้าสิบอะไรนะ
เก้าสิบแปดจุดห้า
เก้าสิบแปดจุดห้า
เอฟ บี หาย
เอาลบกันแล้วได้สามไหมล่ะ
อ๋อเก้าสิบแปดจุดห้าลบสองร้อยหนึ่ง
สองอันนี้ลบกันมันได้สามนี่
อ๋อ
เออเห็นไหมสองร้อยเอ็ดกับเก้าแปดลบกันได้สามไหม
ไป
ได้ก็แสดงว่าถูกต้องแค่นั้นเอง จบแล้วข้อแรก มีคำถามไหม
เข้าใจค่ะ
หืม หา เอฟ บี ก็ เอฟ เอ ลบ เอฟ บี มันได้สามนี่ ถูกไหม
ได้ค่ะ
เออก็ย้ายข้างเอาสามมาบวกตัวไหนล่ะเก้าสิบแปดได้สองร้อยเอ็ดไหมล่ะ
ครับ
เออมันก็เหมือนกัน โอเคครับตัดก่อนก็ได้ นักกีฬา
โอเคค่ะ
เออลีลา
อ่าตรงนี้นะครับเมื่อกี้ สองร้อยหนึ่งจุดห้า นะครับถ้าเกิดว่าเราจะหาค่า นะครับเราสามารถที่จะเอา สองร้อยหนึ่งจุดห้า มาแทนใน เอฟ บี นะครับแล้วก็ย้ายค่า
ได้
เอาสามมาลบมันก็จะเหลือเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า นะครับแก้ไขนิดนึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า
ได้จุด
ก็จะมีสองคำตอบเพราะโจทย์ต้องการความถี่ของ A กับของ B เรียบร้อย